ถือว่าเป็นลูกค้าที่มีความภักดีโดนและยังไม่เข็ดนะท่านประธานครับ
เมื่อกี้ผมไปนั่งฟังแม่ดอกฟ้าเวียงพิงผมมาเนี่ย ขอร้องให้ยุบโกงสลากครับท่านประธาน
ทำไมอย่างนั้นนะครับ
ทำให้เธอส่วนใหญ่เนี่ยเกือบร้อยเนี่ยผิดหวังมาตลอดทุก15วัน ออกตะเลขที่ถากไม่เคยถูกเลยท่านประธาน
ถากมาตลอด
แสบไปทั้งร่างแล้วเดี๋ยวถากเดี๋ยวถาก ถ้าผมกับท่านเสน่ห์เข้าไปเมื่อไหร่เนี่ยผมจะให้เลขออกก่อนแล้วให้ประชาชนแทงตามหลัง ความฝันจะได้เป็นจริง ดีกว่าแจกเงินดิจิตอลอีก
ให้มีการถูกย้อนหลังได้ด้วย
เอา จะทำยังไงครับ
ฮะก็เก็บเลขเอาไว้สิสะสมไว้เหมือนเราฝากประจำอ่ะ อันนี้ก็เรียกว่าแทงประจำไงท่านประธาน ถือว่าเป็นลูกค้าที่มีความภักดีโดนและยังไม่เข็ดนะท่านประธานครับ
เอา มาจัดรางวัลพิเศษให้
ใช่ แล้วถ้ามียอดสะสมเนี่ยนะแทงมาสักปีสองปีแล้วอยู่ๆไอ้งวดที่เมื่อ2 ปีแล้วถูกขึ้นมาได้คิดดูสิ
บางคนกระโดดดีใจมันเป็นฉลากหมดอายุไปแล้ว
หมายความว่าคนแทงหมดอายุหรือสลากหมดอายุนะฮะ
มันหมดไปพร้อมกันทั้งคู่เลย
เราก็ให้ไอ้ฉลากมันเป็นมรดกด้วยไง สมัยนี้เนี่ยมันต้องคิดถึงให้ลูกหลานก็ขนาดพ่อเป็นนายกแล้วยังฝากลูกหลานให้ลูกเป็นนายกได้เลยครับท่านประธานครับ